นะ คันซื้อคอมเฮ็ดได้หลายมันเฮ็ดฟอนต์เป็น แบบตัวหนังสือในหนังสือพิมพ์ก็ยังได้
ใช่ใช่
ครับผม
หา
กลมลุ้มกันไหนลุ้มหนึ่งไง
หืม
ลุ้มอยู่นี่
ตีเพราะมันสิไปขวา
ว่าแล้ว
Merry Christmas
สวัสดีครับ
ใส่แล้วก็ใส่ออกไปเลยบ่ครับ
แมนบอตรงไปเลยคุณ
ได้เราตรงเลย
ลงไปเลย
ตรงอย่างเดียว
วันนี้เรามาที่ขอนแก่นครับ
แม่นซะบ่ตลาดสดตั่ว
เรามาเอา ผักผลไม้ปีศาจครับ
ฮะ
ไปช่วยลูฟี่ ที่กำลังพลัดพรากจาก พ่อแม่
ออกรับจำจ้าไป
ว่าดีเนาะ
มันเป็นหนังการ์ตูน
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองไปทุกคนครับสวัสดีแฟนคลับ FC พี่น้องที่กำลังเข้าเมืองครับตอนนี้แมนจักรพันธ์ครับอยู่ที่
มา
ตลาดสีเมืองทอง ออกมาแล้วครับ ได้ผักเต็มรถเลย วันนี้ ขอบคุณแม่พานนะครับแม่พาน เจ้าของ
อยากไปดีว่ะ
ผักร้านผัก นะครับในสีเมืองทอง
เจอเนี่ย
ที่เมตตาลูก
ดูทำเฮ็ดคลิปเหี้ยๆแล้วนี่
นะครับ ผักเต็มรถครับพี่น้องผักเต็ม
คนเบิ่งดี
ติดตาม
รถเลย
แล้วว่าเจ็บ
เออ
มีทุกยี่ห้อมีทุก อย่างก็ว่าได้ บักพริกบักนาวบัก หลายอย่าง ใช่ล่ะ เอาเขาพูดเลี้ยวไป
เขาต้องห่วงมันเล่นพุ่น
เอา
รอมันบ่
แม่นครับ
มันจะเป็นบังคับเลี้ยวเอาซะใจเย็น
อันนี้มันออกสายมันเข้าไปจอดพุ่นบ่ได้เด้
ออกซ้ายออกหา
แม่
ตอนนี้คุณ
เส้นใหม่ออกก็ได้ตั่ว
คนพักเรียบร้อยแล้วนะครับผักขนขึ้นเรียบร้อยแล้วกำลังเดินทางกลับครับ
บ่ได้ มันต้องยูเทิร์นอีก
ขอบคุณหลายๆด้วยครับแม่พานอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้มากับ ลูกไส้แม่ฮัก ขับรถโดย
สวัสดีครับ
น้องปั้มหอย
ผมเต็มโตแล้วนะครับเปลี่ยนฉายาเป็นหอยเต็มโต
โอ้
เอาไม่ปั้มหอยเตะ
แล้วนะครับ
หมอ
บ่แม่นปั๊มหอยหอยซื่อๆครับหอยซื่อๆ
เตะ หอยซื่อๆน้องหอย
พระเอกหอยนะครับผม
เพลงหอย
น้องแอดมินเท่
พระเอกก้อยหอย
โอ้ย
น้องดอม
น้องดอมหวยนะครับผม
อันนี้น้องดมไม่ใช่น้องดอม
ไม่ยังนี่
น้องดม
ฟ้าสีปากกับสีเล็บเนี่ย
โอ้สีปากกับสีเล็บแหม
ปาด Merry Christmas นะครับผม
บาส
สุดยอดอ่ะ
อ้างแต่ว่าเทศกาลคริสต์มาสเนาะ
สวัสดีปีใหม่นะพี่น้องเด้ออยู่ดีไม่แห้ง
นั่นล่ะนั่นล่ะ
แน่นอน
เขาต้องท่าคือกันว่าเนี่ยมันจะสีได้เป็นนั่นเนาะ
ทุกคนนะครับผม
มะนาว
ปากแดง
มันมีแอปอยู่ตัวแอปสำหรับคริสต์มาส
<laughs> แชร์แล้วนะ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางสวัสดีครับแม่อำนวย สวัสดีนะครับสวัสดีคุณ ซ่อนลิ้น
ได้นะ
สวัสดีรจนาเดินทางปลอดภัยสวัสดีแม่ครับปุ้นครับสวัสดีครับแม่
เอาบุญไลฟ์ครับมื้อนี้แม่ให้พักมาเตรียมรถอัญญะเลยครับผม
พอดีมาเอาผักก็มีแม่พานครับแม่พานอยู่ขอนแก่นเต็มรถเลยเอาไปเลี้ยงทีมงานอยู่บ้านพัก นะครับ สวัสดีพี่กุ้งสวัสดีน้องอั๋นเกียงไกร อันอยู่ใส่น้อเนี่ยวางได้ยิ้มหาไปน้ำบ่นี่ยิ้มหานี่ เฮาสิเดินทาง24ตอนเช้านะครับพี่น้องเพราะว่าระยะทางไกลนะครับไปเรียนอยู่ที่ตากนะครับวันที่25ไปเลย
เดี๋ยวเขาจะ
รถซ้ายไปเลย
นี่ก็โคกมางอย
ทาง 24สวัสดีเจ้าหน้าสวัสดีครับสวัสดีแฟน
ไปหาแฟน ได้ ได้รับ
เอาเหรอ
คลับแฟนเพลงทุกคนครับผม
แฟนนางอยู่ไหนอ่ะ
ก็อยาก
วันนี้แม่นจักรพันธ์
อยู่ลาวเหรอ
กระบี่
อ๋อครับ
มาที่ขอนแก่นนะครับตอนนี้เดินทางกลับชัยภูมิก่อนพี่น้อง
ที่กระบี่เรื่อง
ได้พักเต็มรถแล้วเอาไปเลี้ยงสมาชิกที่อยู่บ้านพัก นะครับน่าจะได้ หลาย <laughs> ได้หลายมือ
หลายมือนะครับผม
ได้หลายมือ ลูกแมนที่แม่ฮักโอนค่ากับข้าวไปให้3,500โอ้อีกแล้ว ขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับ
อ่อนไอ้เก็บเจ้าอ่อนๆมือนี้แม่สมพรเอาผักมาตอน
ขอบคุณทีมแม่ฮัก หลายๆครับ
สมพาน
ไปสมภารมาไหมสมภาร
เออสมภารบ่
มาสุน
สวัสดีนะครับเดินทางปลอดภัยขอบคุณครับขอบคุณครับ น้องปุ้ยสวัสดีจ้าช่วงนี้ต้องพบหมอบ่อยๆครับ ทำแผลทุกวันเหยียบตะปู <laughs> ไปเฮ็ดจังไดเนาะเหยียบตะปูพระเอกข่อยน้องอั
เมื่อฝนตก พวกลูกหลานหมอลำเด้อลูกหลานเที่ยว
นเกียงไกรเหยียบตะปู
ได้มาฮอดยอดเกี่ยว
หายเร็วๆเด้อล่ะเด้อ
เจ้าอีก
เสียได้มาเดินสายนำ
ที มีแสนที่ได้ยังกินมา
สวัสดีนะครับสวัสดีคุณหนูเพียรนะครับสวัสดีแฟนคลับทุกคน
เพียงเพียงเก่า คือ
กำลังเดินทางกลับบ้านครับเดินทางกลับชัยภูมิครับ
เพียง ผักสด ไอ้ผู้อ่อนๆแม่จักรพันธ์
มา มื้อเช้าออกจากบ้านประมาณ 10
ฮะหอยเงี้ยบอก
นะ
โมง
หอย
มาฮอดพี่กับประมาณเกือบเที่ยง
โอ้ย แม่สมภารครับ
นะครับนั่งเล่นน้ำอีแม่อยู่
โอ้ยสมพรกับหัวนั่นแหละเนาะ
ได้ต้อนรับ ทอดตั๊กแตนอ๋อยังบักหลายหนึ่ง
ทอดตั๊กแตนติวะน่ะ
ตั๊กแตน
บ่แม่นตั๊กแตนทอด
ดี
ตำบัก
ติ
ครับ
หุ่งหนึ่งกุ้งก็แซ่บหลายครับผมได้กินขอนแก่น
หนึ่งกุ้งตำบักหุ่ง
แน่
แซ
สวัส่ดีน้องขวัญ
บอีหลีพี่น้องของฟรีน่ะแซ่บคักแซ่บแน่
แซ่บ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 
คันซื้อเด้
ครับแซ่บแซ่บแซ่บ
คันซื้อก็แซ่บอยู่น้อยนึง
แซ่บคือเก่าแหล้วครับผมแซ่บคือเก่าแล้ว
ก็แซ่บอยู่
เดินทางปลอดภัยจ้า
แซ่บซ้ำหอยหรอ
ฝากเป็นกำลังใจให้หมอลำคนใจแฟนด้วยนะครับน้องแมนสุรชัย
แซ่บซ้ำหอย
ไปกดแชร์ให้หัวหน้าหน่อยโทรศัพท์น่ะคนละเครื่องน่ะ
พระเอกน้อยค่อย ไปใส่นอกยุใส่นอกพระเอกน้อยค่อย
เออ
แชร์ไป
ไปหยองจ้าจะมาเอาผักครับ มาเอาผักครับ
สวัสดีครับสวัสดี บอกแคนแฟนหมอลำครับ FC อ่ะ
สวัสดี51ท่านคือเขามาหน่อยเขามาหลายๆกว่านี้บ่ได้ติคือขี้ทีแท้
สวัสดีครับโอ้ยมาหลายๆนี่บ่ได้ที่แท้ครับครับ พี่น้อง
คือขี้ทีแท้พี่น้อง
สวัสดีพี่น้องครับสวัสดี FC ว้ายอยู่ที่บ้องรู้
เมื่อกี้ที่ดอกเพิ่นเฮาตะเห็น
สวัสดี
บ่
หัวตะไหลเนาะ
FC ครับ FC อ่ะ
โอ้นั่น
ขวัญใจแฟนครับ
เขามาแล้วสิ 60 ท่านแล้วนะครับผม
FC ขวัญใจแฟนครับมื้อนี้
FC เดี๋ยวน้อง FC จิรทัศน์นี่บ่
แอดมินเทบ่มีปากเด้อบ่ต้องมา FC ครับป้าพี่น้องครับมื้อนี้มาพักอยู่ขอนแก่นครับ
สวัสดีที่ FC แต่ว่าสวัสดีแฟนคลับเถอะ
เตรียมรถอาญาครับผมตอนนี้ครับ
สวัสดีแฟนคลับครับ FC ครับน้องดอมวงสว่างโอเคครับผม
วงสว่าง
น้องนบวงสว่างอยู่ที่สำนักงานครับกำลังรอน้องดอมวงสว่างอยู่ครับ
น้องดอง
ต่อไปครับวันนี้พาพี่แมนจักรพันธ์แล้วก็ทีมงานนะครับ ขวัญใจแฟนครับมาเอาพักอยู่ที่ขอนแก่นครับน้องแมนสมพานครับพี่น้องครับ เต็มรถเลยนะครับมื้อนี้ออกมานะครับผมแต่เช้านะครับ กำลังกลับนะครับกำลังเดินทางกลับที่ชัยภูมินะครับผม เพิ่งมาค่ะครับผม สวัสดีคุณจารุวรรณครับ
ทักทายทักทายทักทายจารุวรรณเนี่ยนี่
สวัสดีคุณจารุวรรณครับ
คุณจารุวรรณอยู่ไหนวะ
คุณจารุวรรณ
สวัสดีค่ะโอ้
อยู่นี่ครับเอ้า
สีปากไหม
โอ้มาน้ำกัน
อยู่นี่เหรออ๋อ
สีปากน่ากลัวมากเลยอ่ะดอม
ป้าพี่น้องแชร์ไปครับผม
โอ้ย 80ท่านแล้วนะครับผม
แชร์ไปครับพี่น้องแชร์ไปครับ
น่านี่บอกพี่น้องบ่กี่ทีแล้ว
แอดมิน
ลูกแมนมาวัดภูแจ้เอาปลาร้ามาให้แม่ด้วยเด้อโอ้แม่สมพรจำได้แล้ว
ครับ
ครับแม่โอ้สิท่านใดบ่เนาะเพราะสั่งผลิตรอบใหม่อยู่
ลูกเท่ดูเก่าๆนะทำไมไม่
เป็นกำลังใจให้ครับ
เพื่อไอ้
อาบ
ว่าแนวนี้แหละพิษกันมือนั่น
น้ำมันมันสิเบิดแล้วได้
เออข่อยกำลังสิบอก
หันฮู้บ่
ข่อยกำลังสิบอก
สวัสดีจังว่าหน้าแมนไปใส่กันนะจ้าเดินทาง
เออ ย้อนจังซี่แหละย้อนแนวนี้แหละ
มาเอาผักครับมาเอาผักอยู่ที่ตลาดสีเมืองทอง
เว้าร้ายกว่ากู
ข่อย
ขอนแก่นครับกับแม่พาน
หักที่เป็นคนผิด
ได้เต็มรถครับ
ข่อยคิดพ่อแต่ดังไป
หัวหน้าครับ
FC บอก
แล้ว
นี่ดิ
FC บอสบอยซอแอนเป็นกันโอ
เอา นี่เดี๋ยวลงไหลแล้วจัง
้สวัสดีครับ FC บอสบอยซอแอนหมอลำใจเกินร้อย
เออเออเออ
ว้าว
ครับสวัสดีครับ
บ่ฮอดแล้วครับหัวหน้าเสียภูมิน้ำมันรถบ่มีเดี๋ยวนี้มีเงินเติมน้ำมันบ่ครับ
สวัสดีพี่วาสนาครับพี่วาสนาหัวใจส้มมาแล้วพี่วาสนาสวัสดีครับสวัสดี
ฮะ ไอ้ยืมก่อนได้ละ ยืมก่อนเนี่ย
เงินบ่มีเติมน้ำมันนี่ครับหัวหน้า
เออนั่นแหละยืมก่อน
อย่าเว้าหน้าไร
สวัสดีครับพี่วาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่ฮอดดอกเสียภูมิ
วาสนาป้านวลใจสีสมจากทางใดนอนี่เนาะครับสวัสดีเมติกครับ ลูกๆไปใส่กันมาเอาผักอยู่ขอนแก่นครับแม่กำลังเดินทางกลับบ้าน
เดี๋ยวปวดเหี่ยวไปนำบ่เดี๋ยวเขาก่อน
เอาไม่เอารถตู้ไปเหรอ วันนี้มารถกระบะครับมารถกระบะเพราะว่า
ดี
มาใส่ผักเต็มรถเลย สวัสดีครับว่าจังใดเนาะครับสวัสดีครับ
พี่พิมพ์บ่เนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเนาะ ตื่น <laughs> สีปากแม่ครัวแม่พี่ปุ๋มปิมบอกว่าสีปากแม่ครัวแม่
เออ <laughs> ที่สุดเลยอ่ะดูจังสี
เราว่าเหี่ยวกัน
เนี่ย
ขออนุญาตขอโทษได้หลายนะพี่น้องเหี่ยวแกปากกันนะครับ
ไฟนี่มันเป็นหยังไง
มันเก่งกันเนาะ
อย่าแกล้งกันสิเธอ
แชร์แล้วค่ะขอบคุณครับสวัสดีทั้ง90คนนะครับ
อย่าแกล้งกันได้ไหม
อย่าดมเลยเนี่ย
ว่าไงครับพี่ลียงเจ ชัยภูมิหนาวไหมคะ อากาศเย็นครับเมื่อเช้านี้ครับตอนนี้อยู่ขอนแก่นกับอากาศดีครับ
ป้า400ท่านแล้ว
ค่อนข้างไปทั้งร้อนแล้วตอนนี้
จะ100ท่านแล้ว
เป็นตามวนที่เนาะมาหลายคนครับมาหลายคนครับเพราะว่ามาคนผักซอยกันให้พี่น้องเบื้องผักข้างหลังดูดอม
ครับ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 
เอาพักให้พี่น้องมาเนี่ย
พี่น้องสิเบิ้งพักหรือสิเบิ้งดอมครับ
<laughs>
นะครับผมเอาครับพี่น้องป้าเต็มหลังรถเลยนะครับผม
นั่นลอยกว่าท่านนะตัวนั้น
คุณแม่พานนะครับแม่สมพาน
เอาเพจใหญ่แซ่เลย
แม่สมพานผักสดนะครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆครับ อยู่กับทีมงานคนใจแฟนครับมื้อนี้มากับ
สอนสีปาก
มาจำทีมงานโดยเพจแม่จักรพันธ์ครับพี่น้อง
สีปากสีเล็บจรวนใช่คริสต์มาสไง
มากับอายครับ
สวัสดีพี่หมูนะครับ สอนสีปากเล็บจารุวรรณ เพื่อนว่ามันใกล้เทศกาล
ได้ครับ
คริสต์มาส
ถ้า120ท่านพี่แมนจะร้องบอลวัยรุ่นให้ฟังครับประสักกะเม
ภาษาไทยมันหลอดก่อนตอนนี้25บ่มีไลฟ์สดบ่รู้แม่นอยากเบิ่ง
อันนั้นมันมาที่รองเมื่อไหร่
25ถ้าบ่มี ไม่เดี๋ยวสิไลฟ์สดผ่านมือถือให้เบิ่ง เพราะว่าบ่ได้ดิวกับทีมไลฟ์ไว้มันไกล พาราแรงสวัสดีจ้า สวัสดีณัฐการนะครับ
หัวใจผ่าน
ว่าจะกลับรถบ่
คิดว่าซื้อๆป่ะ อะไร ตรงอย่างเดียว
มันกลับรถครับ
มันจะกลับไปยัง
คันนี้ ว่าคันนี้เป็นกลับรถ
อ๋อมึงมันสิกลับรถ
ว่า
สวัสดีแม่นุ่งครับสวัสดีแม่นุ่งนะครับสวัสดีทีม บ้านโฮมฮัก น้อง โอม โอมเสียงม่วนรอวันที่3ที่ท่าตูม น้องโอม
ขาว
ผู้ใดซื้อโอมอ่ะ
ผ่านขาวสิเนาะ
บ่
โอ้
วันที่28จะไปวัดท่าสะแบงจะถามงานให้โอ้ยขอบคุณครับแม่ทองจันทร์ ให้ได้เด้อแม่เด้อ สวัสดีเมกาตานะครับสวัสดีทุกคนเลย หาทางออกว่าเจอเทศถ้าลองบอนไม่รุ่น <laughs> ดอมหัดไอ้ได้เร็วมันวางไหนก็มันขึ้นวางไหนก็
ผู้ใดครับ
บอนไม่รุ่นน่ะ
ผู้ใดแม่น
ไอ้บาวอนจริม
กระบอกเจียมนึกอยากกรอมันทับ
มันแปลว่ายัง
ฮะ
มันแปลว่ายัง
มันแปลว่าวัยรุ่นคนหนึ่งที่ว่ากำลังแบบวัยคึกคะนองกำลังไปจีบสาวกันน่ะ
เออ
จั่งซี้ล่ะแบบว่าไปซิ่งรถมอเตอร์ไซค์สิแว้นจีบสาวแต่กี้สมัยดมเคสมัยดมกาวจั่งซี้นะแว้นมอไซค์หาจีบสาวหาเลาะบ้านจั่งซี้นะครับเป็นประมาณนี้ครับ
อ๋อ วันที่1 มกราคม นั่นฮอดเนาะ FC เพชรบูรณ์ถ้าเบิ่งหมอลำโอเคครับเจอ
เกิดโมเจียมนึง
ไปเด้อพี่น้องเด้อวันที่3 ที่จะไป
กรอมัน
เดี๋ยวไอ้สอนให้
เข้าดาวกันเด้อ
ทา
เร็วๆมักแรกว่านะ
ปาก ยางนามันเกลยกลางเกลือด
นครราชสีมาอำเภอโนนไทยนะครับ
ถามเนี่ยมันแก่ยากบ่เนี่ย
ฮะ
มันแก่ยากบ่
เกลยกล ฮะ
มันแก่ยากบ่
เอามันก็ยากอยู่แล้วมันต้องขึ้นคู่ขึ้นค่ายเด้ ก่อนดอมเข้ามาดอมก็ได้ขึ้นคู่นำไอ้แม่นเด้บัดนี้ไอ้แม่นต้องมาขึ้นคู่นำดอมเด้
ภาษาเขมรน่ะ แต่ภาษาไทยเอกก็คือยากอยู่โดด
นั่น
โอ้ย
โอ้แต่เอาไม่เอาเปล่าไปนี่
ท่อนแรกว่างไหนดูบ้านมึงดู
ต้องลองจ้ะเอาเกิดโม
เกริบโม
เกียมนึก
เกียมนึก
นั่นน่ะได้เลยได้ล่ะ
เกริบโมเกียมนึก
อยากรอ
อย่ากรอ
มันทา
มันทรา
นั่นน่ะได้อยู่ได้ล่ะ
อย่ากรอเกียมนึกอย่ากรอมันทรา
ป่าบาก
บลาบาก
ยังนะ
ยังนะ
มันเกลยกลานเกลือดมึก
มันเกยกระดังกวนเกลือ โอ้ยมาได้นะ
โอ้จะไปกวดธาตุกวดเมมอยู่ใส่ ตายโอ้
ยอมผู้ใดลองพี่นี่ได้เนี่ย
ตายตายตาย ตายตายตาย
ไปจีบสาวแล้ว
จะว่าอีหยังก่อนจะว่าหยังก่อน
บ่มักเด้ ไปจีบสาวแล้วบ่มักเด้
กากากระเรกระดึก จะเป็นเพลงอี
โอ้ยเศร้าแล้ว
มีงานดีกว่าในวันมีงานวันที่25ครับวันที่23นี่ยกเลิกแล้วเลยครับพี่น้อง
หยังดอก
เพิ่นผู้จัดเพิ่นบ่ได้ ให้มัดจำแล้วเพิ่นก็บอกว่าเลื่อนออกไปก่อนนะครับหลายคณะ บ่ได้ยกเลิกจะบอกขวัญใจแฟนเอาคือหัวลอกครับบัดนี้
ตัวเดียว
คือเอาดูปั๊มมาดู
เอาโจมานึกมโนมันตามันตาหนึ่งหมดเอาไป ผมขับรถก่อนเดี๋ยว
หัวจนไหแล้ว
เราจะนึก
หัวจนไห
โอ้ยเนาะ
ฝึกซ้อมมากๆศิลปินขวัญใจแฟนมีคุณภาพทุกคนเสียงดีรอชม
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับบอสบอยพูดถึงบอสแมนอยู่ว่า หวังดีต่อขวัญใจแฟนอยู่โอ้ยขอบคุณครับ
พี่น้องครับผู้ใดอยากเห็นผมสิเตยเพลงไหมผมอยู่ว่าหัวหน้ามานี่แหละ
บอสบอย เป็นอย่าง
ใจเพียงอย่าง
ฮะ
เป็นยัง
ค่อยก่อนผู้อย่ารวยว่าสันผู้ใส่เดี๋ยวผมซะ นั่นเห็นว่าสัน
มันต้องมีขาคู่ขาค่ายต่อเพลง
นั่นอีกแล้ว
ไอ้แนวมัน
ผมมีแต่ไข่จะนี่คู่
มันตบมือข้างเดียวบ่ดังดอก
ฮะ
แนวมัน
บ่ข่อยอยากร้องอีหลีเด้
เอาลอง
เพราะว่าเพลงข่อย
มึงก็ลองจี้หอย
เปิดวงเป็นเขาว่าปาน
คือบ่ลองจี้หอย
เออ
นี่บ่คันเปลี่ยนเลยข่อยผู้
น้อง
มึงก็ลองจี้หอย
อื่นเปลี่ยนไปที่พุ่นเปลี่ยน3 รอบแล้วผมบ่คันเปลี่ยนจักเพลง
เออ มึงก็ลองจี้หอย
เอา คือบ่ลองจี้หอย
ให้ผมซะ ครับนะแล้วพี่น้องว่าจังไดครับผม
โซเฟอร์ปั๊มขับดีๆเด้อมันอีเมสุว่า
คันทางของห้อยกอดผู้หยอดรวยมากที่ผู้เต้นหนาหันซอยผม ใช่ไหมผมสิเต้นบ่เป็นกับสร้างมันนะ
มันต้องเสียค่าคู่ตัวเพลงนี่
แม่มันเขียนยังไง
ฮะ
เขียนยังไง
กระแม
ผู้สั่นผู้ไส้ไหม
สวัสดีครับพี่ปูสวัสดีครับสวัสดีแฟนเพลงทุกคนครับผมพี่น้อง วันนี้กำลังเดินทางกลับชัยภูมินะครับหลังจากที่มา
อย่าว่าคนไทยเขียนกับแม่ผมเป็นเด้อ
เอาผักกับอีแม่นะครับผักอยู่ที่ตลาดสีเมืองทอง
จุดเนียงปรัง ปรังปองแป้ง
ภาษากระแม
ไปนั่งอยู่ตรง เติบหนึ่งเมื่อกี้นี่ตำบักหุ่งแซ่บๆกับทอดตั๊กแตน
ว่า
ไปเสิร์ชอัน
กับหนึ่งกุ้ง
กับหนึ่งกุ้งครับ
กระแมบางแสน
เสียบอะไร
แบบไหล
สระเอ
เสียบไหล
คราเม
สวัสดีแม่ธิดานะครับ
สระเอ มอมาสระเอขอไข่มอหมารอเรือ ประมาณนี้
เขมิ้นบอก
เงือดไปแกะนี่แม่โอ้
คาราเม
อ๋อเขียนถึง
FC พระเอกแมนขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้อง
เมน แม่
คราเม
สวัสดีทักทายแฟนเพลงทุกคนครับผม
สระเอขอไข่แล้วเรือมามา
คราเม
เขมิ้น
แดดไหม
โกดกรันยุ
มันตา
อยากกิน
เรียบร้อย
อยากกินมากเลยพี่แมน <laughs> ไปใส่ครับมาเอาผักครับแม่เพื่อนให้ผักอยู่ที่ตลาดขอนแก่นครับสีเมืองทองก็เลยมาเอา เด็กกระบะหนึ่ง เฮ็ดเมนูผักแกงโอ้มีหยังล่ะ
เฮ้ย อีหยังละหัน
มี
ไม่ยังอ่ะ
เรียบร้อยหรือเปล่าแม่น
เอาไม่ยังอ่ะเขาไปยังสั้น
ลุงตะหึงเลยนะ
เรียบร้อยเลยเนี่ยเพิ่งลงนี่เนี่ย
ลุงตะหึงล่ะ
เพิ่งลงมาตอนเขามาบ่เห็นแหม
เห็นป่ะเนี่ย
คนอยู่แต่ละ
คนบ่
คือว่าเห็นคนน่ะ
บ่เพิ่นเอาไปแล้ว
มีคนไปแล้ว
โอ้ตี
อืม
โอ้
อ๋อ
ลืมโค้ง
ไปยังไหนมาจังไหนน่ะ
เอามันก็เป็นทางโค้งมันเบียดกันเลยแล้ว ระวังเด้อปั๊มตาหอย
พรุ่งนี้แสดงอยู่ใส่ครับมืออื่นคิวว่างครับผม ที่แรกมีงาน23ก็เลื่อนออกไปครับพี่น้องสวัสดีทั้ง126ท่านนะครับ
ตอนเรามาบ่มีเนาะ มันเกิด มีน่ากลัวจริง
แม่พานคุยกับแม่อยู่ว่าเตรียมกับข้าวไว้ให้ลูกแม่นครับแม่ได้ทอดตั๊กแตนได้หนึ่งกุ้งได้ตำบักหุ่งเมื่อกี้นี่นั่งกินตำบักโดนหนึ่งคุยโซเลกันตำบักโดนครับ
เอาเรา ไป แล้ว
อิ่มหนำสำราญ
ลงยาวเลย เปลี่ยนได้แม่
กะขนของขึ้นรถพักเต็มรถตอนนี้
ตอนนี้แม่
ไปเลี้ยงน้องๆอยู่
เขาไปนี่
ไปทางไหน
บ้านพักนะครับ
เนี่ย
เนี่ยครับไอ้
แซ่ไปนี่อะไร
ซ้ายมือ
ได้กันแซ่ลง
จำไม่ได้ตัวนี้คือบอกท่านเคยมาทางนี้
มาทางนี้ครับจะได้ครับพวกกี้หรือทางนี้
โอ้ยอยากกินมะข้าวอ่ะ
ขวามื อไปบรรทม
สภาพบ่แม่
อืมอยาก
จับจัวจองกระมอง
จอดอยู่บ่
แม่แชร์แล้วครับครับแม่
จอดไหม จอดไหมจอดเปล่า
จอดสินี่
ไหน
ตาเจียเรียตรี
ท้ายรถคันนี้
ใส่มือนี่
เอีย
ร้านใดร้านนี้บ่
นี่บ่
นี่ล่ะร้านนี้ล่ะ
แสดงว่าร้านนี้อร่อย
เป็นขายอยู่นั่นแหละ
จะเจียมมัน
แสดงว่าพี่จ๋ากินแบบ
บ่อย
อ่า
ตลอด
เยี่ยมรึ
ร้านนี้อร่อยจริง
เดี๋ยว
โอเค
เรีย
ไอ้ข่อยน้ำแน่ข่อยก็อยากกิน
เอาข้าวปั้น
โอ้
มะพร้าวปั่นสากเอากี่แก้วครับ
บ่ปั่นข่อยเอาสด แต่ท่าน
ปั่นสองใช่ไหม
ดอมปั่นดอมปั่น
เออปั่นสองส่วนไอ้ไม่ปั่นหนึ่งจ้ะ
เอาปั่นสองครับ โอเค
นี่บ่เอาแต่
บ่ครับ
โชเฟอร์ขับรถดีๆ
ครับผม